ลืมอัดคลิป
ไอ้เหี้ยมันจะมีคนที่ไหนมานั่งส่งของหมอกูถามจริงไอ้สัส
มีเอลนี่แหละ ส่งของหมอส่งลูกแก้วส่งเฮียอะไรเต็มไปหมด
มึงนี่ ขยันส่องจริงๆนะ
เออ
เฮ้ย
อื
หลับแซบมาใหม่เหรอ
ม
แต่ก็
เออตีกูเองอ่ะ
อ๋อ ไอ้เฮียสว่างปะของสว่างปะ
ก็ 12อยู่นะ
ไม่นะ
เนาะ กดยาปะ
อืม
กดดีเหี้ย
เดี๋ยวกดหมายถึงวันทินเม็ดเดียว
ไม่กดกูไม่รับเข้าตีหรอก ป้าบาไปสัตว์นั่งทำของมาขนาดนั้นกดบนทิศเม็ดเดียว
ว่าบ้า
เลย
โอ้ย กูจะปั๊มไม่ทันอีสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยกระบี่
มันเฟซมันชื่ออะไร ไอพลอะไรนั่นปะ
ไอ้พลไงไอ้พลไง
อ๋ออ้าวมันเล่นหมัดไหมเหรอหมัดเซียนสี่ไอเซตบวก13อ่ะ
กูยังแซวมันอยู่ว่าใครไปเป่าหูให้มึงซื้อมาร์ทไอ้เหี้ย
เซียนสี่หมัดมันโหดไง
เฮ้ย เออ
เซียนสี่หมัดตบลงหมดอะกดแค่ยากำจัดก็ตบธนูกดที่54ลงไอ้เหี้ย เซียนสี่อ่ะ
ว้าว ว้าวไอ้เหี้ย อุ้ยสะท้อนสอง
เหมือนจะตั้งวันนี้
เฮ้ยหรือมีคนยิงเหี้ย
อ่ะไม่เห็นแปรงสีฟันอ่ะยืนอยู่เนี่ย
อ๋อได้เข้าลิงยิงกันข้างนอก
ไอสัตว์ ไอ้ป๊ากูช่วยอยู่
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย กูลืมอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ยากิ debuff มันนี่เปลี่ยนเป็น debuff ให้หน่อยดิไอสัตว์
ไม่ว่างเหี้ย
28,000เลยเหรอไอ้เหี้ยตายถ้ามึงอ่ะไอ้เหี้ย ตัวยิง12,000ตายผมเห็นนะ
ทำไมอ่ะก็มันตีสองคนนะไอ้โง่
เฮ้ยโอ้โหป้าปานฟ้า53,000ไอ้เหี้ยโคตรเอา สัตว์
หรอไอ้สัตว์ เอ้ย ก็ยังดีวะที่มันไม่ค่อยมีนิน
เฮ้ยมึงดิวกับเพื่อนในตี้มึงวะเนี่ยแบบไม่ให้ตีปะเนี่ย
ไอ้ตีเหี้ยอะไร กูเจอแม่งในวอลเซียนสี่อะคลิกหัวกูรัวๆกูจะคลิกหัวมันคืนอยู่เลย
อ้าว
ไอ้เหี้ยมึงไม่มีเซตดีมึงไปคลิกมันเนี่ยไง เซตดีทัวร์มัน1,000 กว่าบาทเนี่ย เอ้ย
แล้วมันจะขึ้นเซียนห้าอยู่แล้ว
3,000 กว่าบาท
สิบดีทวนพันกว่าบาทเอง
เฮ้ย3,000 กว่าประมูลไปอะเห็น
มึงเหี้ยเลย
เมื่อกี้มัด
มึงเหี้ยเลย
เอ้ยตีกูไม่ตาย
มัด
อุ้ย
หรอก
มัดมัดดิมันก่อแตกแล้วโหเหี้ย
โอ้ตายก่อน
ไอ้เหี้ยนี่ชอบเอาตัว
โอ้โหถามจริงไอสัตว์สามตัวล้มหมดเลย
กู
เฮ้ยโหดจังวะ
ไอ้เหี้ยน้องก็นั่งยิ้มกลุ่มกิ่มไปแล้วไอ้สัตว์
มา ใคร น้องไหน
สมกินกูไกลสมัยไกลกู
นานทีธนูยิงแบบไอ้พวกเดินเข้าไปหามันล้มหมดเลยเมื่อกี้
อ้าวไอ้เหี้ยเอลยิงไม่ตายวะ50,000เมื่อกี้
อมตะ
<laughs> อ๋อโอเคถือว่ามึงได้บัฟยังเนี่ย
โอ้ยเว้ยหมอ
ความรู้สึกเหมือนกูฆ่าไปเยอะมากเลยมันได้แค่นี้วะ ไม่มีมิโกะบอกว่าถ้ากูจำไม่ผิด โอ้โหเฮียใครได้วะ
ยา กู
29,000ของมึงเหรอ มันไม่กดยาแล้วงั้น
ใช่ไหมมันกดอะไรวะเนี่ย
กดได้ไงมันไม่ได้ยองดองยาอะไรเยอะมันก็แค่มลทิน
แวนน่าจะทิป แวนน่าจะทิป 54 แวน
ยากำจัดละมั้ง
ไอ้เฮียกูโดนโบกรถว่ะไปไม่ถึงไอ้สัตว์เฮีย
หมอกูโดนล้วงแล้ว
ยากีผมแนะนำให้ว่า
เกิดหมอหน่อยเกิดหมอหน่อยเกิดหมอหน่อย
ผมแนะนำให้
ลองตูดว่ะ
เออ
เปิดว่าฟ้าแล้ววิ่งเข้าไปในบ้านเว้ยรับรองเลี้ยวซ้ายนะ บันเทิง
มันไม่ได้ใช่ว่าจะสะท้อนขนาดนั้นแต่
เฮ้ยไอ้เฮียมันก็สะท้อนบ่อย
แม่งกูวิ่งไม่ออกว่ะ ออกละ
เฮ้ยไอ้เฮียกูจุกมันกูหลบมันมาได้ละ กูหลบไอ้หมัดมาได้แล้วไอ้สัตว์
รัชดา
ห่วยเอ้ย
เนาะมีรัชดาได้วยเหรอ มาใหม่อีกแล้วเหรอ
ทางแถว
รัชดาลัย
แถวที่กูอยู่
ไม่ใช่มันแซบ
คอมเพล็กซ์
แถวที่ทำงาน
เวอร์ไม่เหรอ อะไรเนี่ยรับแซบรับแซบก่อนมันจะตั้งว่ารับทราบใช่ไหม
อืม รัชดา
แบบเลยในการเล่นเสียงว่า
รัชแซบ
รับแซบ
แซบตา
แอบแสบ
อย่าเออได้ป่ะไอ้เหี้ยเวลาโดนหมัดล็อกเนี่ย
เฮ้ยโนโฮตัวข้าหมัดเฮ้ยเฮียเอาหน่อยวะ
มันโดนเตะเสยหน้าตายหมดแล้วเนี่ยมานานแล้วทำไมเอวตายอีกรอบเพิ่งเกิด
ชื่อว่ามันไงวะ ตายเกิดสองรอบไปยังไม่อยู่เดิม
เอาฆ่าหมัดที่อะไรกูโดนหมัดจี้รัวๆเลย
เออกูฆ่าเองไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียวิ่งมาทำเฮียทางนี้แต่กูไม่อยากไปตีมึง
มูมิว
พี่โบไปดิหวานใจนะไป
เนี่ยไปแล้วนั่นน่ะเห็นไหมล่ะ
<laughs> ไม่เอาขี้เกียจวิ่งไปเฮีย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัสไอ้เฮียทัวร์ไม่มาเหงาว่ะเฮีย
ชิบหาย
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วพอมัน ล็อกกูแล้ว
เออ
ไอ้เฮียบ้านตรงบ้านเราอย่างเยอะเลยเฮีย
กูตีไม่ได้ไอ้สัส เออ
อื้อหือ
โอ้โห สิบ
กูไม่น่าแลกเลยเฮียเมื่อกี้
กูเหลือจะเชื่อเลย เนี่ยพอแม่งล็อกกูกูเอ๋ยแก
หมายถึงตัวละคร
เออดิ
ท็อปไม่มาไม่เศร้า
อ้าวนี่ไงสะท้อนไปไงอีสัตว์ เดินก่อน
โอ้โหเย็ดแม่ลืมส่งดอกไอ้ควายเอ้ยเฮียวอมากี่นาทีแล้วเนี่ย
เดินก่อน
โอ้ยเฮียเนิร์ฟตัวเองนะไอ้สัตว์แม่ง
ตายกูยิงขยะอยู่
จะตีหมอกกูเออเฮีย
อีกเหี้ยเอ้ย28,000
อืม
<laughs> เกมหมาไอ้เฮีย
อืม
กดเดินไม่ได้ทำไมกดเดินไม่ได้มันโดนหมัดล็อกจนบั๊กกะเดไอ้บ้า ไอ้งามไส้
เออดิ เข้ามาทีละคนทีสัตว์
ไอ้เหี้ยมึงพูดเหมือนในหนังการ์ตูนเลยนะเข้ามาทีละคนนี่
เออ
ไอ้สัสพวกมึงเอามาให้หมดเลยแต่เข้ามาทีละคนนี่ เฮ้ยยิงยิงยิงมันดิ
ไอ้คำเป็นหมด12ร้อน
มึงรู้ได้ไงมันร้อนวะ ค่ำแม่งชีวิต
น่าลืมเปิดเอ
มันเคยหัวร้อนเลยไอ้เหี้ยค่ำไปสัก
เฮ้ยลูเซียนเพื่อนหยุดก่อนดิ
อุ้ย
ไอ้
เออหมัดกันหนึ่งทำดี รู้ซะบ้างไอ้สัตว์โดนหมัดล็อกเป็นไง สวยเพื่อนเอออย่างนั้นแหละยืนไว้อีกแป๊บนึงเออ
กูยิงอยู่กูยิงอยู่เพื่อนกูยิงอยู่ มึงกลัว
กูอยากชอบเลยไอ้เหี้ยเหมือนติดสตันกันอยู่ไอ้สัตว์
เห็นไอ้ค่ำมันอะไอ้เหี้ยค่ำวิ่งหนี
ไอ้นี่คำนี้คำนี้คำนี้
ไอ้ค่ำวิ่งกลับไอ้สัตว์
ไป
ไปไปไปกูนำ
หมอหน่อยหมอหน่อยหมอหน่อยครับขอหมอหน่อยครับ
กูนำกูนำให้แล้วกูนำให้แล้ว กูนำให้แล้ว
นำให้สุดดีเหี้ย
ไม่กูยิงข้ามกูแพ้เนี่ยมันมาเลยเห็นปะ
นำอะไรอ่ะไอ้สัส
นี่ไงกูนำให้แล้วกูนำให้แล้ว
หมอหน่อยครับขอหมอหน่อยครับขอหมอหน่อยครับ
หมอยังไม่ตาย
ไว้เถอะ
นำอยู่กูนำอยู่กูนำอยู่นี่ไง
มึงยิงไกลไงพอมึงหยุดตรงนั้นปุ๊บกูทำไงอะกูตีไม่ถึงอะ
อ่ะไอ้เหี้ยกูมึงนำกูถอยละ
เหี้ย
นี่ไงมันต้องมึงรู้จักมันมึงไม่รู้จักบันไดมรณะไงเข้าใจปะเฮ้ยข้างหลังเอว
เออไป
อื้อหือ
เออกูกดเมาส์กลางแล้วกูกดเมาส์กลางแล้ว
ไปไป
ไอ้ทะลุแล้วเข้าไป
หันไป ไอ้ปั๊บยิงหมอดิหมอตรงนั้นมันเห็นว่าตัวหนึ่งอ่ะกูยกให้
เอาอีกแล้ว ไว้เถอะ
ไม่มีใครเห็นไอ้โพเหรอวะ
เฮีย ไม่รู้ว่ากูไม่เห็นหรอกกูกดเมาส์กลางแล้วมันหันไปเองเฮียที่มันยิง
รอ
โอ้
สะท้อนไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เรา อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ขนาดมันไม่ได้ล็อกกูยังยืนเอ๋อถามจริง ตัวฮาคิไง เว้ย
ปั๊บเล่นโนโฮกลัวมันเหรอวะ
เย
เออ็
ด
แรงมาก
ใช่สิไอ้สัตว์มึงไม่โดนหมัดจี้ของกูดิ
รู้ได้ไงโอ้โหไอ้แว่นเตะใส่หน้ากูกี่รอบ
หน้าแหกดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราถ้าตัวละครมีฟันก็คือฟันหักอ่ะกูบอกแค่นี้
เจออยู่แป๊ก
แค่แม่ง
เออ
ไปหนึ่ง
ยืนใกล้ๆกูตัวกูก็เอ๋อไปแล้วอะ
ไอ้เหี้ย ยิงอยู่ผมยิงอยู่
สั่นทั้ง
เหี้ยหมอเต็มเลย
สั่นกลัว
ไปไป
หมอเต็มเลยแต่กูยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ ไอสัตว์เอ้ย
โอ้โหเหี้ย
มาแล้วไอ้โพย
1,600พ่อมึงเหอะไอ้เหี้ย
เอวรีบตายยังอีสัตว์ อือหือ
ไม่เป็นไร damage เสริมเทพ
กูตายแล้วอีเหี้ย
เว้ยเอ้ยตีไม่ถึง
กูต้องทำไงถึงไม่ตาย
จะตีไกลที่ทั้งหนาเนี่ย
เฮ้ยแบทแมนมันใจเกเรแก
นี่มันกวาดหมอเรียบเลยแบทแมนเลยครับ
ไหนวะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยต้องให้อแตกว่ะ เดี๋ยวกูเรียกอแตกก่อน กูอยากได้บัฟเกาะจากมึงมากเอาแต่เร็ว อ้าวยิงไอ้เหี้ยยิงไอ้แซดแม่งไปโดนไอ้เหี้ยหนูนั่นตาย
อุ้ย ไอ้คำ โอ้ว้าวกูเก็บหมอเองไม่ต้องกลัว
อืมเนี่ย
รวบสามแล้วรวบตึงเนี่ย
เออ
ไอสัตว์แม่งบอกว่าไปไปไปพ่อกูโดนโบกอยู่กลางวอเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยโดนอะไรวะ หอยโพ
ไอ้เหี้ย ไอสัตว์มึงล็อกไวจริงนะ อือ
เนี่ยบ้านแตกอะ
โอ้โหในบ้านเต็มเลย4-5 ตัว
ก็เราอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วไง
โอเคผมเองงั้นอะ
ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์โดนสี่ตัว
ห่วยเอ้ ย แกทำไมก่อน
หนึ่ง
โอ้โหแบทแมนเก็บหมอแล้ว
ไหนอะแบทแมนมันอยู่ป่าไผ่อะ
อืม ไอ้เหี้ย
อะไรนะแดกไก่ย่างไปยืนตีสกิล
เฮ้ย เฮียกูโดนอโพยิง34,000เลย
ธรรมดา
กดแค่กำจัดเลย
โอ้ยไอ้โพไอ้สัตว์ ไอ้โพอยู่ในบ้านนะยากี้ข้างหลัง
เออ มันข้างอะดิไอสัตว์กูจะไม่ข้างอะ
ยากี้
เฮียแบทแมนแบทแมนไอ้สัตว์วิ่งมาสู่ไอ้เฮียแบท
เดี๋ยวปะล่ะไปปะล่ะ
ไปไปไปเอาแตดเอาแตดไปเอาแตดไปเอาแตด
แมนรออยู่ป่า
อ้าวเราพาปิดชีวิตที่อะไรเนี่ย
อืม
เอ้ย
มึงปานฟ้าใครวะเออ
เอาแล้ว นี่ไง แดกข้าวลิงมึงช่วยกูช้าไปแล้วไอ้เหี้ยตายซะมึงอะ เอาหมอมาทำข้าง
ไอ้แบทแมน
ลูเซียไอ้เหี้ย
ปั๊บอย่าเพิ่งตายอีสัตว์
ไม่ แบทแมนก็อยู่เป็นคู่กัน
โอ้ยเอ้ย
อืม
<laughs> ล้มกันหมดเลย
เอาหมอมาเกิดอะไรดิเอาหมอมาเกิดอะไรดิ
บอกว่าอย่าเพิ่งตาย
เออนั่นแหละโอ้โหปั๊บสุดยอดไปเลย
เฮ้ย
เอาหมอมาเกิดดิปั๊บไอ้เหี้ยหมอที่ไม่ค่อยจะติดสหายของมึงอะเอาออกมาเกิดดิ
เห็นแล้ว
อืม
พอไอ้ปั๊บพูดพอไอ้เอฟพูดกูก็ต้องส่อง โหยสหาย24แต้มไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งมันแบบ กูว่ามึงเอาก้าวสวรรค์ออกแล้วมึงอัพสหายดีกว่าวะ
อืม
เพราะว่าเก๊กมันไม่จำเป็นหรอกเฮียอ่ะใช่ปะล่ะ
เออมันมีหมอตัวอื่น
ไม่เหลือให้กูไป
ใช่หมอตัวอื่นมันเก๊กแรง
หมอในตี้กูเลยไอ้เหี้ย
อืม มึงจะหมอบูมึงก็ต้องไปบูให้สุดดิ
ไม่คือถ้าเวลอ่ะมึงก็ให้มันเก๊กบ่อยๆก็ได้อะเป็นไรอ่ะ เออยังไงมันก็กล่องเก๊กอยู่แล้วไอ้
อืม ไม่นั้นก็เอาไอ้นั่นออกเทพคุ้มครองกายอ่ะ
ปานเทพคงกายอะนะ
ให้มันไม่ต้องให้เออปานเทพคุ้มกายให้ไม่ต้องเก๊กนานมาก
ไอ้ปานไอเนี่ย
โอ้
ไอ้ปานฮิว2เท่าอ่ะความจริงก็ไม่น่าจำเป็นนะแต่มันขายกันแพงอย่างวะไอ้เหี้ย
เออ ก็งงกูก็งงปานเซนสองใช่ปะ
เออกูอยากถอดไปขายที่หายเลย
โอ้
เฮ้ย
กูว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น
มัน ลุมๆกันโบกมันก็ได้อยู่นะพวกถ้าเวลน้อยๆที่มันใช้เวลมันขนาดนั้น
โอ้ไอ้เหี้ยแหวนจะตายทีดิ
อะไรวะ
เทพฆ่าบ้าน
เออไอ้เหี้ยสมหน้า
ทะลุแล้ว เอ๊ะ
กูมัวแต่โม้อยู่ไอ้เหี้ยแม่ง เหรียญจะเต็มไหมเนี่ย
หันมา
ขอ
ไหนวะหมอ
หน่อย
หมอหน่อย
ปั๊บอยู่ไหนวะขอส่องปั๊บหน่อย
ไหม ไว้งั้นแหละไอ้สัตว์ให้มันเป็นเสี้ยนหนามตามตาพวกมึงอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรีให้มึงเอาส่งมาดิ
เหี้ย แหมไอ้เหี้ย ไอ้สนเข็มไม่อยากกดเลยกดโสบริฟาร
อ๋อกูก็ว่าอะไรวะไอ้เหี้ย
ตายไปซะไอ้สัตว์
ขอหมอหน่อยครับ
ลามังกรหมดไอ้สัตว์
ควายเหี้ยหมัดโง่
อ่ะไอ้เหี้ยโชคดีกูวิ่งหนีแล้วไอ้เหี้ยนินจา
ไอ้เหี้ยกูติดบวก12อ้าวเหี้ยกูตายแล้วไอ้สัตว์กูยืนกลางดงธรรมะเลย
ไอ้ตื่นไอ้ตื่นเออ
โอเคกูแอบส่องแล้วหมออยู่ไหนมั่ง
มีคนเข้าไปมูมิวเข้าไป
มูมินไรเดอร์
อืม คาเมนไรเดอร์
เอ้ยแบทแมนหยุดก่อน
ไอ้เหี้ยเสียเวลาชิบหายเลยยิงไม่โดน โหตัวโง่ๆหลบดีอีกไอ้เหี้ย โหไอ้สัตว์
ไปมาจานหนึ่งล็อกนินเพื่อนมึงไปล็อกใครวะเออ
โหตายตั้งแต่เอวแล้วไอ้เหี้ย
จะจบแล้วนี่หว่า
ทำไมมันหยุดตีกูวะไอ้แบทแมนอ่ะ
ก็มันตีคนที่อ่อนแอเสมอไอ้เหี้ย
ก็ว่าดีเหี้ยตีกูเฉยเลย
แบทแมน มา
กูช่วยอยู่
เอ้ยแดกข้าวลิงอย่าเพิ่งตายเวนเอ้ย
ตายไปตายสัตว์
อืม
เดี๋ยวทันไหมเนี่ย แล้วยืนเอ๋อคุยเลยเนี่ยโอ้โหก้าวแล้วพาย
ไอ้เหี้ยยิงโดนนินตายวะ ไอ้เหี้ยตัวอื่นเยอะแยะไม่ตายไปโดนนินตายไอ้สัตว์เอ้ย
อ่ะนี่วอลคูณสองหมดแล้วเหรอ
ไม่นะ
ทำไมกูได้เหรียญน้อยจังวะ
ยังไม่หมด
เออ
แต่กูเหรียญไม่เต็มเนี่ยไอ้สัตว์